แปดภัยร้ายจากน้ำตาลที่มาพร้อมกับความหวานที่คุณต้องรู้ค่ะ น้ำตาลนะคะ เครื่องปรุงแต่งรสที่ให้ความหวานนะคะ ซึ่งถือเป็นหนึ่งในรสโปรดของใครหลายๆคนเลยทีเดียวใช่ไหมคะ ด้วยเพราะรสชาติความหวานหอมอร่อยชื่นใจ จึงทำให้ผู้คนเนี่ยที่ได้ริมลองเป็นต้องรู้สึกอารมณ์ดีทุกครั้งที่ทานอาหารที่มีรสชาตินี้กันนะคะ โดยปกติแล้วเราจะทานน้ำตาลจากส่วนประกอบในอาหาร เช่นขนมเครื่องดื่มและจากผลไม้ต่างๆค่ะ แน่นอนว่าในวันหนึ่งนะคะ เราทานน้ำตาลกันมากพอสมควรโดยที่ไม่รู้ตัวนะคะ แต่จะมีสักกี่คนนะคะที่ตระหนักถึงอันตรายของการทานน้ำตาล เพราะแท้จริงแล้ว การทานน้ำตาลบ่อยๆ หรือทานในปริมาณที่เกินกว่าร่างกายต้องการนั้น ย่อมสามารถส่งผลเสียต่อสุขภาพร่างกายได้นะคะ มากกว่าที่เราคิดนั่นเองค่ะ เราไปทำความรู้จักกับอันตรายของการทานน้ำตาลดีกว่าค่ะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์เรนนี่วันสตรีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Dr.Rainy Wansitri Channel ช่องที่นำสาระความรู้ด้านสุขภาพ ความสุข ความงาม และความยอดเยี่ยมแห่งชีวิตมามอบให้แก่ทุกท่านค่ะ น้ำตาลคืออะไรนะคะ น้ำตาลก็คือสารที่ให้ความหวานนะคะ ที่ผ่านกระบวนการผลิตนะคะ ซึ่งมีคุณสมบัติเป็นน้ำตาลซูโครสค่ะ โดยในปัจจุบันนะคะ น้ำตาลมีด้วยกันหลายประเภทค่ะ เช่นน้ำตาลทรายดิบ น้ำตาลทรายขาว น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทรายแดง น้ำเชื่อม และกากน้ำตาลเป็นต้นค่ะ น้ำตาลนะคะจัดเป็นอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตที่ไม่มีเส้นใยอาหารค่ะ โดยน้ำตาล หนึ่ง กรัม ให้พลังงานมากถึง สี่ กิโลแคลอรี่นะคะ ซึ่งในหนึ่งวันเนี่ยเราควรทานน้ำตาลไม่เกิน สี่ ช้อนชา เพราะหากเราทานน้ำตาลที่มากกว่านั้นเนี่ยอาจจะก่อให้เกิดโทษกับร่างกายได้ค่ะ เนื่องจากร่างกายยังจำเป็นต้องได้รับสารอาหารต่างๆ อย่างครบถ้วนนะคะ ในปริมาณที่เพียงพอ อย่างน้ำตาลก็เช่นเดียวกันนะคะ หลายคนที่ลดน้ำหนักอาจจะหลีกเลี่ยงการทานน้ำตาลโดยสิ้นเชิงนะคะ โดยหารู้ไม่ว่าการที่ร่างกายขาดน้ำตาลนั้นนะคะ จะส่งผลทำให้เกิดภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำได้ และอาจจะทำให้มีอาการต่างๆตามมานะคะ เช่นอาการหน้ามืด เวียนหัว และรู้สึกอ่อนเพลียเป็นต้นค่ะ โดยเฉพาะผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานนะคะ แม้ว่าไม่ควรจะทานน้ำตาลมากเกินไป เพื่อควบคุมไม่ให้ระดับน้ำตาลในเลือดขึ้นสูง อย่างไรก็ดีนะคะ ควรจะต้องทานน้ำตาลบ้าง ในปริมาณที่พอเหมาะกับร่างกายค่ะ เพื่อควบคุมระดับน้ำตาลไม่ให้ต่ำลงจนเกินไปค่ะ ซึ่งในคนทั่วไปก็เช่นเดียวกันค่ะ แต่ในกรณีที่ทานน้ำตาลมากเกินไป จะเกิดโทษต่อร่างกายอย่างไรบ้างนั้นนะคะ เราคงต้องไปดูกันค่ะ อันตรายข้อแรกนะคะ ไขมันจะสะสมตามส่วนต่างๆของร่างกายได้ค่ะ การทานน้ำตาลในปริมาณที่มากนะคะ จะเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดไขมันสะสมตามส่วนต่างๆของร่างกายได้ค่ะ เนื่องจากว่าน้ำตาลหลายชนิดที่เราทานกันเข้าไปนั้นนะคะ มักจะเข้าไปเก็บสะสมไว้ที่ตับในรูปของไกลโคเจน แต่เมื่อมีปริมาณที่มากจนเกินไปนะคะ จะทำให้ตับเนี่ยส่งกรดไขมันไปตามกระแสเลือด โดยจะทำให้เข้าไปสะสมตามหน้าท้อง ก้น สะโพก หรือต้นขานะคะ จนทำให้มีรูปร่างอ้วนหรือมีไขมันส่วนเกินจนไม่น่ามองเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนั้นนะคะ น้ำตาลยังเป็นตัวกระตุ้นให้ตับเนี่ยผลิตคอเลสเตอรอลชนิดที่ไม่ดีมากขึ้นค่ะ และยังไปยับยั้งความสามารถในการกำจัดคอเลสเตอรอลชนิดที่ไม่ดีเนี่ยออกจากร่างกายอีกด้วยค่ะ อันตรายข้อที่สองนะคะ ทำให้กระดูกและฟันไม่แข็งแรงค่ะ น้ำตาลที่มีส่วนผสมของซูโครสนะคะ ถือว่าเป็นอาหารชั้นเยี่ยมนะคะ ของเหล่าแบคทีเรียที่อยู่ในช่องปากเรานั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดโรคฟันผุค่ะ เกิดคราบพลัคนะคะ หรือเกิดเหงือกอักเสบได้ นอกจากนี้นะคะ ยังเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคกระดูกพรุนได้ด้วยค่ะ อันตรายข้อที่สามนะคะ อาจจะทำให้ภาวะเลือดเนี่ยเป็นกรดได้ค่ะ การทานน้ำตาลที่มากเกินไปนะคะ โดยเฉพาะน้ำตาลเชิงเดี่ยว เช่นน้ำตาลทรายหรือน้ำตาลฟรุกโตสนะคะ น้ำตาลดังกล่าวนะคะ จะเข้าไปสู่กระแสเลือดได้อย่างรวดเร็ว เมื่อร่างกายรับมากเกินไปนะคะ จะทำให้เกิดภาวะเลือดเป็นกรด ส่งผลให้ร่างกายเสียความสมดุล และระบบการทำงานของร่างกายเนี่ยล้มเหลวได้ค่ะ อันตรายข้อที่สี่นะคะ ความดันเลือดจะเพิ่มสูงขึ้นค่ะ น้ำตาลถือเป็นสารอาหารที่ให้ความหวานที่มีไขมันเป็นจำนวนมากนะคะ โดยสารเหล่านี้จะทำให้เกิดกรดไขมันสะสมตามอวัยวะภายในที่สำคัญของร่างกายค่ะ เช่นหัวใจ ตับ หรือไตนะคะ ซึ่งทำให้การทำงานของอวัยวะดังกล่าวเนี่ยเป็นไปอย่างไม่เต็มประสิทธิภาพ เพราะถูกไขมันอุดตัน จนทำให้เกิดอาการความดันเลือดเพิ่มขึ้นสูงได้ค่ะ อันตรายข้อที่ห้านะคะ จะทำให้เกิดความเครียดกับร่างกายได้ค่ะ หลายคนอาจจะคิดว่าการทานน้ำตาลจำนวนมากนะคะ จะทำให้เรารู้สึกคลายเครียดนะคะ แต่ว่าถึงแม้ว่าน้ำตาลจะช่วยลดคอร์ติซอลที่ทำให้ร่างกายเนี่ยลดความเครียดได้ก็ตามนะคะ แต่ผลลัพธ์ที่ตามมาเนี่ยกลับอาจจะทำให้คุณเครียดมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เพราะการทานน้ำตาลมากๆเนี่ยจะทำให้คุณอ้วนแน่นอนค่ะ อันตรายข้อที่หกของน้ำตาลนะคะ คือเป็นสาเหตุของโรคร้ายค่ะ น้ำตาลนะคะ ถือเป็นตัวร้ายที่ทำให้ร่างกายเกิดโรคต่างๆได้หลายโรคนะคะ เช่นอาการปวดศีรษะ ปวดไมเกรนนะคะ ตะคริวนะคะ สิว ผื่นขึ้น แผลผุพอง และแผลริดสีดวงทวารหนักนะคะ เบาหวาน โรคหัวใจ โรคมะเร็งตับนะคะ ซึ่งอาการเจ็บป่วยเหล่านี้ล้วนมีสาเหตุมาจากการทานน้ำตาลที่มากเกินไปนั่นเองค่ะ อันตรายข้อที่เจ็ดนะคะ ก็จะทำให้คุณรู้สึกง่วงนอนมากขึ้น ถ้าหากทานน้ำตาลในปริมาณที่สูงค่ะ หลายคนนะคะ คงชื่นชอบการดื่มเครื่องดื่มเพื่อแก้ง่วงในช่วงเวลากลางวันนะคะ รู้ไว้เลยนะคะว่าไม่ได้ช่วยทำให้คุณหายง่วงได้อย่างแท้จริงค่ะ เพราะการทานน้ำตาลหรืออาหารที่มีรสหวานมากๆนะคะ จะทำให้การทำงานของสมองช้าลง ไม่สดชื่นนะคะ และก็ยังเป็นเวลาในช่วงบ่ายด้วย ก็ยิ่งทำให้คุณเนี่ยรู้สึกง่วงนอนมากขึ้นนะคะ เป็นสองเท่าเลยทีเดียวค่ะ สำหรับอันตรายข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือข้อที่แปดค่ะ ทำให้เราเนี่ยแก่เร็วนะคะ น้ำตาลนะคะ เมื่อเข้าสู่กระแสเลือดแล้วนะคะ ก็จะไปเกาะหรือไปจับกับเส้นใยโปรตีนในร่างกายของเราค่ะ แล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นโมเลกุลที่มีชื่อว่า เอซ ค่ะ หรือที่เรียกว่า Advanced Glycation End Products นั่นเองค่ะ ซึ่งโมเลกุล เอซ นี้นะคะ จะไปทำลายโปรตีนที่ชื่อว่าคอลลาเจนค่ะ และก็อิลาสตินด้วย ซึ่งเป็นโปรตีนที่ทำให้ผิวกระชับ แล้วก็มีความยืดหยุ่นนะคะ เมื่อโปรตีนเหล่านี้เนี่ยถูกทำลายไปนะคะ ก็จะทำให้ผิวเราเนี่ยมีริ้วรอยเหี่ยวย่นและหย่อนคล้อยก่อนวัยนั่นเองค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ คงจะมีประโยชน์กับทุกท่านนะคะ ถึงอันตรายของน้ำตาลนะคะ ถ้าหากเราทานมากเกินพอดีค่ะ วันนี้อาจารย์เรนนี่วสตรีนะคะ ก็ขอฝากคลิปความรู้ดีๆให้กับทุกท่านนะคะ ด้วยรักและห่วงใยใส่ใจในสุขภาพของทุกท่านนะคะ อยากให้ทุกท่านเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรง มีอายุที่ยืนยาวนะคะ เพื่อทำประโยชน์ให้กับครอบครัว สังคม ประเทศชาติ และโลกใบนี้เป็นนานๆค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ส่งต่อความรู้ดีๆ ไปให้กับคนที่คุณรักค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
Do that one dance, baby. That, that one dance.